นี่เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ของเมืองโวลูเซียรัฐฟลอริดาในสหรัฐกำลังขับเรือไล่ตามเรือลำหนึ่ง ซึ่งคนบนเรือเกิดหมดสติ จนทำให้เรือล่องไปมาอย่างไร้ทิศทาง เจ้าหน้าที่ต้องพยายามขับเรือไปที่ด้านข้างๆ เพื่อหาจังหวะให้เจ้าหน้าที่อีกคนกระโดดขึ้นไปบนเรือให้ได้ แต่เนื่องจากเรือแล่นด้วยความเร็วสูงและไร้ทิศทางทำให้เจ้าหน้าที่ต้องระวังเป็นพิเศษ เมื่อขึ้นไปบนเรือได้แล้ว เจ้าหน้าที่รีบดับเครื่องยนต์ และดูอาการของคนที่อยู่บนเรือซึ่งหมดสติไป และได้รีบนำตัวเขาขึ้นเรือลาดตระเวน เพื่อรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งคาดว่าเขาน่าจะปลอดภัยดี เพราะถูกส่งตัวถึงโรงพยาบาลได้ทัน
No C P R. Hold on. Hey, stay with me, buddy, all right? Stay with me. Can you hear me? Hey, breathe for me.